สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาหากินนายกับบ่โควิดเด้อ พ่อบ้านใจกล้าครับ เสียหน่อย แล้วก็เอื้อยเพิ่น
สวัสดีจ้าพบกับเจ๊ ชาแนล เฮงเฮง
มาสิมาขุดกินนายมื้อนี้
เห็นแล้วว่าหญิง อย่างนี้นะ เอาแม่แล้ว
จักแม่นบ่บ่ขวยกินนายก็ได้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งนี่ที่หน้าฟังเลย
เบิ่งเบิ่ง ขุดกินนายไปพี่น้อง
เอาคือเป็นยังไงดอกอันนี้ซ้ำซ้ำซ้ำ
บ่ได้กินนายก็สิเอาสระบัวนี่ละ
เอาแค่คนนี้
โควิดมาเร็วๆลูกมา มามามา โควิดกับมานำพี่น้อง อยากมาอะไร
โอ้หญิง มันกินกันแล้วคุณเห็นปะ
โอ้พันกันแล้วบัดนี้
มันสู้กันเนี่ยวะ
งู
หนูหนูน่ะไล่งูแต่งูลอยเลือดน้ำมาแล้ว
เออลงมาเนี่ย โอ้ยพองูพี่น้องเขาจะไม่ได้เอางูกับหนูนี่ว่าเป็นเฮ็ดแนวกินแรงมันแรงนี่
นี่ได้ยินมาลอยน้ำมาแล้ว ฮันดี
เด เดญี่ปุ่นมาเด เด
ไม่ใช่งูสิงค่ะงูสานะคะ
งูสาเพราะวันอยู่ในสาเด้ เขาจะเอางูสาเด้อไปกินพี่น้องมานี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ร้อยน้ำเก้งแค่พุ่นอ่ะป้า
งูสาที่น่ะไปตีมันสูที่งูนี่น่ะ
บ่ นี่แหละเอาบัวไปกินแล้วมื้อนี้บ่เอาหยังก็เอาหนึงละไป สักหน่อย ไป
ไปหารถ
ขุดกินนายสั่นเบิ่งสุดขุดกินนายเพิ่น บ่ได้ว่าสิมาขุดดอกพี่น้องพอดีมาเล่นบ้านนั่นแฟนเอื้อยพอดีก็เลยเห็นป้าก็เลยเข้าป้ากัน
มาแล้ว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 
พุ่นน่ะมึงลูกซ้ายเด้อพุ่น เฮาละใหญ่ละพี่น้องไปลำเบิดสมองสุแก่
โอ้ย มันโตแล้วพี่ค่ะกันพี่น้อง
บ่ได้อันหนึงก็สิเอาอันหนึงเอาเด้อพี่น้องมื้อนี้ พุ่นน่ะมึงสาเด้อแต่มีป่าหลายเนาะ
น้ำมันเถอะ
โอ้น้ำแหม น้ำคือใสดีแท้
หาพี่น้องไปหาเลาะขุดน้ำมองน้ำใหม่พี่น้องเอ้ย
เออบ่ได้อันหนึงก็สิเอาอันหนึงนะพี่น้อง
ไปยังมัน
ให้เบิ่งแหมมีบ่น้ำใหม่
เอาอยู่นี่ใช่บ่น้ำไม้บ้านอ่ะ
อ๋อมันอยู่บ้านก็สิบ่น้ำใหม่ให้บ้านวะนี่
บ่แม่นที่เจ้าไปแกงมื้อนั้นน้อยนี่บ่
โควิดก็ได้ ไปโควิด มันแม่นบ่เสียหน่อยมาหานี่ เอื้อยติ เสียหน่อยยืนเบิ่งกับเทือนกะคุพี่น้องคือคือ
พี่น้องก็จะไปมาคอนพี่น้องไปง้อมปลาไปพี่น้อง มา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 
มึงสุดเพิ่นนะ <laughs> สุดมาหากินนาย
อืม บอกลงเลยพาลงไปก็ได้นะ พี่น้องมาเดี๋ยวผมสิไปงมปลาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอไปเบิ่งจะได้งมปลาพี่น้อง
ใช่ดีว่าสุดงุ้มป่าน
แม่นค่ะ
เอ้ยคือสุดไปเมืองนอกแค่มัน
นี่มันหัก เอาแม่น โควิดเด้อล่ะ เอามาโควิด
โควิดมาลูกมามาเร็ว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  ตกน้ำเด้อไปก่อนเด้อบัดนี้
เอาแม่เอาแม่
ไปแล้วไปแล้วไปไปพี่น้อง
นั่นนั่น
น้ำใสยังวะ วิธีแบบบ้านๆพี่น้อง เขาป้าเขาดุง
กูบอกว่าซ้ำกูห้าแม่คิดนะสู
เอ้ย มาแบบบังเอิญนี่
น้องเอ้ยขอที่ได้ก็มีจ้าปล่อยพี่น้องขอเอ้ย บ่ได้พี่น้องสรุปว่าบ่ได้บ่ได้
โอ้คันอยู่ลาวนี่หลายดินี่พี่น้อง
บ่แม่นนี่
ที่ไหน
มันจะเป็นน้ำพุมนะพี่น้องนี่อยู่บ่มีแล้วผมงง บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ อิหยังบ่นี่
มันคือ มันคือคือขวยมันแห่น่ะ
บ่มี
มันเมียนบ่ ขวยหยัง
ไม่เจ๊มันโมจะพูดแต่มันเป็นวันขึ้นมาไงถ้ามันอยู่อันบ้านเขาน่ะ
โอ้อยู่ลาวนี่หลายพี่น้องเอ้ย
มันเป็นน้ำน้ำห้างใหม่นะพี่น้องมันจะเป็นกอง
บ่ให้พูดถึง
อีหลี อันนี้เขายังงงอยู่
เป็นร้อยๆพันๆโตหุ่นตอนนั้น ลาวไปบ่ได้พี่น้อง เมื่อเล่นลาวก็บ่ได้
ไปไปแย่งมันกบ
บ่ได้เด้กินนายพี่น้องเดี๋ยวไปหาแนวเอาอย่างอื่นเฮาไปไป เขาน่ะมางามแท้พี่น้องเนาะ ถึงลมถึงงามเมื่อบอกโควิดจะพูนอยู่กลางทง
แต่น้ำพี่นามาไล่อันนั้นนี่แหละคือ แต่น้ำพี่นามาลง ยูทูบ อยู่เลยนี่
เดซัน จะหน่อยว่าแม่นบ่นี่
แม่มาละเชีย
ห่วย
ย่าง
โอ้ย คือขวยหยังบุล่ะ
ไอ้บ้าควยหมด
เด้ ไปไปไปหากบพี่น้องหากบ มันต้องมีเนาะพี่น้อง จะหน่อยว่าปกติมันต้องมีสัน มันแม่นยามมันบ่หึ
โอ้ยงามนี่แหละค่ะพี่น้อง
โอ้คือบ่หุ่นน่ะกะคู่ได้เต็มคู่เลยพี่น้อง มาบัดนี้เอาบ่ได้กินนายเฮามาเอากบพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ เฮ็ดอดโปดเอ็ดเปียดอยู่ ปาดนี่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะปาดตัวนั้นแหม
ไปไปพี่น้องไปไปขึ้นห้องก่อน เห็นบ่
โอ้ยมันจะโตใหญ่ๆกันเลยอะ พูดน่ะเต้นอบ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 อยู่ พูดน่ะ อาดเบิ่งดูเบิ่งพี่น้องพุ่น
นู้นเลยหาสีไปขึ้นสุด
เฮ็ดโอดโปดเอ็ดเปียดอยู่พุ่นพี่น้อง
หัวกูนี่เสีย
เห็นบ่หลายบ่พี่น้อง กบพี่น้อง วิธีแบบบ้านๆอันนี้ก็เลี้ยงเอาพี่น้อง กบเอื้อยซั่นเอื้อยเลี้ยง ไปพี่น้องเขาก็ไปหาอย่างอื่นต่อเสียหน่อยไปหาอย่างปลาขอนมาสั่นไปไป นี่พี่น้องเลี้ยงสิแหละเป็นโรง เฮ็ดแบบสิ เด้ ใหญ่โอ้บักอะไร เด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะข้างในพุ่นนะ เต็มเลยพี่น้องเมื่อกี้ที่อัน พ่อบ้านเอาให้เบิ่งแหละบักอะไร สามบ่อสี่บ่อเลย เลย อืม โอ้ยพุ่น อยู่ในเด้พี่น้อง เซฟห้างนี่มีหมองเขาปะ นี่อันนี้มันก็โอ้นะเต้นออกเลย ไปไปพี่น้องไป นานพักเพิ่งอันนี้ก็มีนานพัก ปลูกผักเอง เด้พี่น้อง
น่าจะมุนหมดละ
ผล ผลผลิตโควิดจัดการบางอย่างนี่ผล
ไอ้ตัวใหญ่ๆนะ
สามสี่ตัว ผักยังนี่
นี่สลัดนี่แม่บุง
สลัดกับยัง
หอมป้อม
อันนี้ยังสัน
นี่ผักกาดน้อย
โอ้ผักกาดน้อยโอ้หุ่นละบงเอาบัดนี่ หลาย หุ่นอันนั้นนี่หุ่นแห้งหลาย หุ่น แบบบ้านๆพี่น้องแบบบ้านๆ ไปไปเฮาก็ไปคลิปนี้ก็ไว้สำนี้เด้อพี่น้องนี่แหละสวนผัก กับสวนกบ เดี๋ยวเฮาจะไปหาอันปลาขอนต่อพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพ่อบ้านใจกล้ากับเจ๊น้อยจะพาไปหาปลาคอนอีก แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ